สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คลิปวิดีโอต่อไปนี้เป็นคลิปวิดีโอการเรียนการสอนในวิชาสุขศึกษา พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอกันเลยครับ
ครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการเจริญเติบโตในแต่ละช่วงวัยนะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ให้นักเรียนนะครับลองสังเกตในภาพนะครับ บุคคลในภาพมีความแตกต่างกันอย่างไร ลองสังเกตดูครับ ความแตกต่างก็คือ 1. ขนาดของร่างกายนะครับที่มีความสูงไม่เท่ากันนะครับและตัวที่2ก็คือช่วงวัยนั่นเองนะครับมีช่วงวัยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักนะครับช่วงวัยต่างๆของมนุษย์นะครับมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ วัยทารกนะครับช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง3ปีนะครับซึ่งจะเป็นวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะครับ ต้องคอยดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับนี่คือช่วงวัยของทารกนะครับ ต่อไปวัยก่อนเรียนนะครับจะมีอายุนะครับช่วง อายุประมาณ 4-6 ปีนะครับเป็นวัยที่สามารถเคลื่อนไหวได้คล่องนะครับซึ่งจะมีความซุกซนนะครับในวัยนี้นะครับ ต่อไปวัยเรียนนะครับช่วงอายุ 7-12 ปีนะครับซึ่งเป็นวัยที่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสามารถเรียนรู้และเข้าใจในสิ่งต่างๆนะครับ นี่คือวัยเรียนนะครับ ต่อไปวัยรุ่น ช่วงอายุ 13-20 ปีนะครับซึ่งวัยรุ่นนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับที่ชัดเจนนะครับเป็นช่วงวัยที่ชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะครับชอบทำกิจกรรมนะครับในกลุ่มเพื่อนนะครับ วัยผู้ใหญ่ช่วงอายุ 21-60 ปีนะครับมีการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์นะครับการเจริญเติบโตเริ่มคงที่นะครับเป็นวัยที่มีความรับผิดชอบใน การงานนะครับในหน้าที่การงานนะครับค่อนข้างสูงนะครับนี่คือวัยผู้ใหญ่นะครับ วัยชรานะครับ ช่วงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับเริ่มมีสภาพร่างกายที่เสื่อมลงนะครับและที่สำคัญต้องการความรักนะครับความเอาใจใส่จากลูกหลานนะครับ ทีนี้เราไปดูธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับ มนุษย์มีธรรมชาติของชีวิตได้แก่การเกิด การแก่ การเจ็บ และการตายนะครับ ซึ่งทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ ตัวแรกเลยคือการเกิดนะครับ การเกิดนะครับ ทารกเป็นวัยแรกเริ่มของชีวิตนะครับ ต่อไป การแก่นะครับ การแก่ก็คือวัยชรานั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นวัยที่นะครับสิ้นสุดการเจริญเติบโตนะครับ ก็คือวัยชรานะครับ การเจ็บนะครับ การเจ็บป่วยนะครับ มันจะเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยนะครับ ที่ทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ ถ้ามีการเจ็บป่วยนะครับ มันก็ต้องมีการรักษานะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ การตายนะครับ เป็นการสิ้นสุดของชีวิต ซึ่งจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ เมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการตายนะครับ มนุษย์หรือคนเรานะครับ จะสิ้นสุดที่การตายนะครับ วัฏจักรของชีวิตมนุษย์ก็คือเกิดตั้งแต่การเกิดแก่เจ็บตายนะครับ จะสิ้นสุดที่การตายนะครับ นี่คือวัฏจักรของชีวิตมนุษย์นะครับ สรุปบทเรียนนะครับ การเจริญเติบโตของมนุษย์และช่วงวัยต่างๆนะครับ ก็จะมีวัยทารก วัยก่อนเรียน วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยผู้สูงอายุนะครับ ต่อไปสรุปบทเรียนของวัฏจักรของชีวิตมนุษย์นะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการเกิดนะครับ เริ่มต้นจากวัยทารกนะครับ แล้วก็จะมาการแก่ เจ็บ และการตายนะครับ ซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ นี่คือวัฏจักรของชีวิตมนุษย์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นสรุปบทเรียนนะครับ การเกิดแก่เจ็บและตายนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ แต่ว่าเรานะครับสามารถดำรงชีวิตและมีความสุขได้นะครับ ด้วยการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจนะครับของตนเอง ให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ และทำสิ่งต่างๆนะครับ ด้วยความไม่ประมาทนะครับ การใช้ชีวิตนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอไปแล้ว ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอต่อๆไปของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวจบไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ